เสิร์ฟของพี่หนุ่มครับน้องการลอตเตอรี่ครับ มาดูว่าลูกนี้จะไปทางไหนครับ
ในเซตที่สองเริ่มครับ
สิบ
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
สิบสี่
เสิร์ฟลูกนี้เสกสรรทับทองยกสูงสูงเตะโอ้โห
สวยนะครับ
เอ
สจบอมได้แต้ม
บอลเจรการได้แต้ม
แม
โอ้ย ค่รับเสิร์ฟกินบอลน้อยไปครับหนึ่งนำไปเลยหนึ่งต่อศูนย์ครับ
ลูกนี้เจ้ากล้วยท่วมมาเจ้าแจ็คท่วมกลับทันทีเลยครับ
หนึ่งศูนย์
สิบ สิบห้า
อมรค้าข้าวได้แต้ม
เอาละครับห่างกันที่ห้าแต้มครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตะกร้อครับ เจ้ากล้วยลูกนี้เสือมาเจ้าแจ็คเปิดแล้ว
หนึ่งเท่า
เสกสรรทองถอยหลังไปยกมาเจ้าแจ็คว่าไงลูกนี้เตะเอ้า
เอ
โอ้
บอลเจรการได้แต้ม
ย แม่เตะดีครับยังเอาตัวรอดได้ครับสำหรับเจ้าแจ็คร้อยแรงม้าครับ
อมรค้าข้าวได้แต้ม
ส่วนอมรค้าข้าวครับเจ้าภูตะวันครับ
พร้อมครับ
สองหนึ่ง
สิบ สิบหก
สจบอมได้แต้ม
เอา
น้องการได้แต้ม
แม่นี่แหละครับ
เปลี่ยนทรง
แก้ลำกันไปแก้ลำกันมาครับตะกร้อคู่นี้ครับกินกันไม่ลงครับท่านผู้ชมครับ คุณบล็อกได้ผมก็บล็อกได้เหมือนกันครับแม
สอง่เท่า
สอง
อมรค้าข้าวได้แต้ม
สิบหก สิบเอ็ด
นี่แหละครับ ทีเด็ดอยู่ที่ลูกเสิร์ฟครับ ลูกนี้เสิร์ฟไปแล้วเจ้ากล้วยเปิดหัวดีครับพี่หนุ่มยศวัฒน์ยกมาเจ้ากล้วยว่าไงลูกนี้เตะโอ้
การได้แต้ม
แม่เตะลงหลังบล็อกเลยครับลูกนี้ครับ
สามสอง
พร้อมครับ
สจบอมได้แต้ม
สิบหก สิบสอง
แต้มสิบหก สิบสองแล้วน้องการเป็นฝ่ายลูกครับลูกนี้ครับเจ้าแจ็คเสิร์ฟมาออกข้างครับโอ้โห
ออก น้องการได้แต้ม
แม่ ลูกนี้ออกข้างไปนิดเดียวครับ
สามเท่า อมรค้าข้าวได้แต้ม
สิบหก สิบสาม
เสริมลูกนี้เจ้ากล้วยเปิดหัวพี่หนุ่มไหลยกมาลูกนี้ล้นเอ้าโอ้
สามสี่
พรกระการได้แต้ม
ย
เปลี่ยนส่ง่
แม
อมรค้าข้าวได้แต้ม
น่าเสียดายครับลูกนี้ครับ
พร้อมครับ สิบสามสิบเจ็ด
สามห้า
แต้มสิบสามต่อสิบเจ็ดครับ พี่หนุ่มเสิร์ฟเจ้าแจ็คเปิดลูกนี้เสกสรรทับทองยกมาแล้วแจ็คลอยลงมาเตะ
สจบอมได้แต้ม
ออก
โอ้ย แม
พรกระการได้แต้ม
่ มันโดนบล็อกก็จริงครับแต่บล็อกหลุดออกข้างไปครับ
ประจำที่ครับ
สิบสามสิบแปด
ห้าสี่
แต้มสิบสามต่อสิบแปดครับ น้องการยังตามหลังอยู่
สจบอมได้แต้ม
ห้าแต้มครับเจ้านี้ เสิร์ฟมาครับ เสกสรรทับทองยกสูงสูงแจ็คเตะลูกนี้เอ้าติดเกี่ยวพี่หนุ่มลูกนี้ว่าไงเจ้ากล้วยเอ้า
เจริญการได้แต้ม
แม่
ห้าเท่า
เกี่ยวขึ้นมาได้สวยงามครับสำหรับพี่หนุ่มครับแต่ยกลูกนี้มัน ชิดตะข่ายไปหน่อยครับ
สจบอมได้แต้ม
ส่งตะกร้อครับ
ห้าหก
หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าครับ
สจบอมได้แต้ม
สิบสามสิบเก้า
แต้มสิบสามต่อสิบเก้าครับห่างหกแต้มครับ
เจ็ดห้า
มาดูลูกนี้ครับเจ้ากล้วยเสิร์ฟมาแล้วโอ้ย
ออก พรกระการได้แต้มเปลี่ยนส่ง
มันหลุดออกหลังไปครับ
สจบอมได้แต้ม
ทางฝั่งพรเจริญการครับ
พรกระการขอเปลี่ยนตัวครับเชิญครับ
จะขอเปลี่ยนตัวครับเอาเบอร์ห้าที่เหนื่อยออกครับเอาเจ้าซีแมนที่เหนื่อยกว่าเข้ามาครับ
ดีแมนส่ง
แปดห้า
พร้อมครับ แต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบสาม
อมรค้าข้าวได้แต้ม
ออก น้องการได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ครับ
แปดหก
ยี่สิบสิบสี่
อมรค้าข้าวได้แต้ม
ส่งได้ ออกน้องการได้แต้ม
เจ็ดแปด
ยี่สิบสิบห้า ออกน้องการได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สจบอมได้แต้ม
เก็บตะกร้อครับ สนามสองครับสนามสอง
เจ็ดเก้า
พร้อมครับ สิบหกยี่สิบ
สจบอมได้แต้ม
เดี๋ยวพวกข่าย พรเจริญการได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบหกเกมนักกีฬาเปลี่ยนแดน เซตที่หนึ่งพรเจริญการชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก สองทีมพัก
เจ็ดสิบสจบอมได้แต้ม สิบเอ็ดเจ็ด อมรค้าข้าวได้แต้ม
หมดเวลาพักครับต่อไปการแข่งขันในเซตที่สองพรเจริญการส่งลงสนามครับ
สิบเอ็ดแปด
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
อมรค้าข้าวได้แต้ม
น้องการได้แต้ม
สิบเอ็ดเก้า
ศูนย์ หนึ่ง
อมรค้าข้าวได้แต้ม
น้องการได้แต้ม ศูนย์ สอง
แต้มศูนย์ต่อสองครับสำหรับสนามที่หนึ่งครับ
สิบสิบเอ็ด
เสกสรรเสิร์ฟลูกนี้โอ
พรเจริญการได้แต้มเปลี่ยนสอง
้ย แม่ทีเด็ดจริงๆครับลูกเสิร์ฟครับ
สจบอมได้แต้ม
สองหนึ่ง
สิบสิบสอง
พรเจริญการได้แต้ม
สจบอมได้แต้ม
สองเท่า
สิบสิบสาม
พรเจริญการได้แต้ม
อมรค้าข้าวได้แต้ม
สอง สาม แขน หมายเลขสาม สี่สอง
สิบสามสิบเอ็ด
น้องการได้แต้ม
อมรค้าข้าวได้แต้ม สิบสาม
สี่สาม
สิบสอง
น้องการได้แต้ม
อมรค้าข้าวได้แต้ม สิบสามเท่า
สี่เท่า
อมรค้าข้าวได้แต้ม
น้องการได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สิบสี่สิบสาม
ห้า สี่ พรเจริญการได้แต้ม
สจบอมได้แต้ม
ห้าเท่า น้องการได้แต้ม
สิบสี่เท่า
เอาละครับน้องการลอตเตอรี่ครับต้องการเซตนี้ครับ เพื่อที่จะเข้าแข่งขันในรอบถัดไปครับ
สจบอมได้แต้ม
พร้อมครับ หก ห้า พรเจริญการได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สิบสี่สิบห้า
หกเท่า
สจบอมได้แต้ม
พรเจริญการได้แต้ม
สิบหก สิบสี่
พร้อมครับ
อมรค้าข้าวได้แต้ม
เจ็ดหก น้องการได้แต้ม
สิบหกสิบห้า
สำหรับสนามที่สองครับแต้มยังสูสีดีกันไม่ออกครับ
เจ็ดเท่า
และสนามที่หนึ่งนั้นแต้มยังอยู่ที่เจ็ดเท่ากันครับ
อมรค้าข้าวได้แต้ม
น้องการนั้นต้องการเซตนี้ครับเพื่อที่จะแข่งในเซตที่สาม พี่หนุ่มเปิดลูกแรกเจ้ากล้วยเตะลูกนี้หายแล้วครับโอ
น้องการได้แต้มเปลี่ยนท้รง
ย โอ้ ระมัดระวังบุตรหลานของท่านด้วยนะครับที่อยู่หลังสนามครับอย่าให้
สิบหกเท่า
คลาดสายตานะครับเพราะว่าตะกร้อนั้นทั้งหนักทั้งแรงครับ
พร้อมครับ
สจบอมได้แต้ม
แปดเจ็ด
มาดูคู่นี้ครับสนามที่หนึ่งครับสนามสีแดงแต้มแปดต่อเจ็ดครับเสิร์ฟลูกนี้ครับเจ้าซีแมนเปิดลูกแรกเสกสรรน้ำทองยกลูกสองเตะโอ้โห
พรเจริญการได้แต้ม
แม่เตะสูงเหมือนกันครับ
สิบหกสิบเจ็ด
แปดเท่า
อมรค้าข้าวได้แต้ม
แต้มแปดเท่ากันครับสำหรับสนามที่หนึ่งครับ เจ้ากล้วยเสิร์ฟไปลูกนี้เสกสรรน้ำทองยกมาสูงสูงเจ้าสีแมนเตะโอ
พร้เจริญการได้แต้ม
ย แม่
สิบเจ็ดเท่า
ส่งแล้วก็ครับ
อมรค้าข้าวได้แต้ม
พร้อมครับ แปดเก้า
สำหรับสนามที่สองครับใครชนะนั้นได้เข้าชิงทันทีครับ
พรเจริญการได้แต้ม
โอ้โห แม่ลูกนี้ครับเจ้ากล้วยครับ น่าเสียดายครับ
แปดสิบเจ็ด
บอลเจริญการส่งครับ
สจบอมได้แต้ม
หมายเลขสาม หมายเลขสามครับ
สำหรับพรเจริญการนั้นครับ
พร้อมครับ สิบแปด
แต้มอยู่ที่สิบต่อแปดครับ ดูสีหน้าแววตาแล้วเสิร์ฟมาครับพี่หนุ่มจับลูกแรกโอ้โห
พรเจริญการได้แต้ม
สิบแปดเท่า
แม่เสิร์ฟลูกนี้เป็นแต้มเลยครับ
น้องการขอยลานอก
อมรค้าข้าวได้แต้ม
สำหรับสนามที่สองครับ
สิบแปดสิบเก้า อมรค้าข้าวได้แต้ม
หมดเวลาครับนักกีฬาลงสนาม
เข้าสู่เกมครับสำหรับสนามที่สองนั้น
แต้มเดียวเกม สิบแปดยี่สิบ
ต้องการเพียงหนึ่ง
สิบเอ็ด แปด
คะแนนเพื่อที่จะเข้าชิงครับสำหรับอมรค้าข้าว เสือมาลูกนี้เจ้าบอลน้อยยกมาแล้วเจ้าครูตะวันโอ้ย
อมรค้าข้าวได้แต้มยี่สิบเอ็ดเกม
น้องการได้แต้ม
สรุปผลการแข่งขันครับทีมอมรค้าข้าวชนะสจบอมด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
และแล้วอมรค้าข้าวครับปี